เป็นโลกที่เขาตื่นมาแล้วโลกนี้มันมืดตั้งแต่แรกเลยลืมตามาเนี่ย แม่ก็ ไม่มี พ่อก็ทำงานอยู่ในบ่อน เพราะฉะนั้นวิถีที่เขาเดินอยู่เนี่ย เพชรเดินอยู่ในโลกสีเทาๆนะครับแต่หัวใจเขาเนี่ยก็มีความรัก อย่างมากเริ่มต้นจากเพื่อนเขาที่ชื่อบองที่เป็นครูกัน นะครับแล้วก็รักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อทรายหวังจะแต่งงานกันแล้วก็สร้างครอบครัวกัน แต่ชะตาชีวิตของคนนะครับมันอาจจะถูกลิขิตไว้แล้วก็ได้ ว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็มันก็มา ซ้ำทำให้เขาต้องเดินเข้าไปสู่โลกมืดอย่างเป็น แล้วก็มีคำว่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ ในเรื่องจริงที่เป็นคู่ขนานคือของหน้าทองกลิเสริ ส่วนใหญ่แล้วการเข้าไปสู่โลกของมือปืนเนี่ย จะเป็นคนที่ ถูกเรียกมือปืน นะครับอาจจะเคยไปไหว้วานผู้ใหญ่ไว้ แล้วก็วันหนึ่งเมื่อนายขอ ให้มาช่วยงานก็มีความจำเป็นต้องเข้ามาอันนี้คือวิถีพอสังเกตของคนอย่างนี้
ปฏิเสธไม่ได้
มันเป็นเรื่องแบบนั้น อันนี้ก็ นะครับ
ตอนอ่านบทของเรา พอเรารู้ว่าบทมันต้องเข้มข้นแบบนี้ ต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้างครับ
ก็เตรียมใจนะครับเตรียมใจเหมือนกันว่า ผมจะต้องพาตัวเองเนี่ยเข้าไปเจออะไรบ้างเพราะว่ามันไม่ใช่โลกปกติ ไกลมากเลยครับเพราะปกติก็เล่นดนตรีอย่างเดียวชีวิตผมบันเทิงจะตาย นะฮะเนี่ยพอมันเล่นภาพยนตร์มันก็จะเข้มข้นมากเพราะว่ามันก็เป็นงาน ศิลปะแขนงหนึ่งซึ่งผมว่าการที่เราเดินทางเข้าไปในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งโดยมีคนที่เราไว้ใจเราไปไหนก็ได้ ก็คือเพื่อนอย่างหน้าทอง พาเราเข้าไปสู่โลกของ บาร์ชื่อบาร์เราก็ไปแล้ว นะครับทีนี้ในเมื่อเขาจะพาเราไปอีกผมคิดว่าเขาก็คงไม่ปล่อยให้ผมไป เดียวดายในโลกของความ เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพากันไปพากลับมา พากันไปได้ภาพยนตร์เรื่องมือปืนมาได้ความ รู้สึกเต็มเปี่ยมไปหมดรู้สึกว่าถ้าคุณได้ดูมันจะเข้าไปลึกในหัวใจของคุณเพราะว่านักแสดงเดินทางเข้าไปลึกในหัวใจ กับตัวละคร
เรื่องที่แล้วเขาบอกเขาเรียกทำไว้อย่างดีมากพอมาเรื่องนี้ความกดดันของเราทั้งการแสดงทั้ง ความคาดหวัง กับตัวเรามันเป็นไงบ้างครับเราพร้อมยังไงบ้างครับผม
ก็ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าตอนที่ผมเล่นโฟกิงผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเพราะว่า ผมไม่ใช่นักแสดงเริ่มต้นเป็นนักดนตรี เล่นเพลงร้องเพลง แต่การมาเล่นภาพยนตร์หน้าที่ของผมคือทำให้ดีที่สุด นะครับแล้วก็ ผู้กำกับ ว่ายังไง ครูสอนการแสดงว่ายังไงเราก็ ยินดีเป็น เขาเรียกอะไรเป็นคนที่จะเดินเข้าไป ในพื้นที่นั้นๆของความรู้สึกของอาชีพนั้นๆไม่ว่ามันจะเป็น ขาวหรือดำ คิดว่า มันเป็นพื้นที่หนึ่งที่เราไปเยี่ยมชมได้ แล้วก็พาตัวเองเข้าไปรู้ประสบการณ์รู้และเข้าใจ พาคนดูเข้าไปรู้และเข้าใจ และก็มีสิทธิ์ที่จะ ตัดสิน
ใจได้
ตัวแสดงเหล่านี้ได้ ในแบบที่เราจะตัดสิน ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นขาวเทาหรือดำ แล้วเราจะได้อะไรจากสิ่งเหล่านี้บ้างก็สุดแล้วแต่ใครจะหยิบยกนำไป
teaser ออกมาที่ทุกอย่างได้เห็นแล้ว กับ การแสดงตัวเองฝีมือของการแสดงตัวเองเป็นยังไงบ้างครับนะ
ก็รู้สึกว่าเราเองก็ ผมเองอะผมรู้สึกว่าผมอะ เข้าไปในความรู้สึกในตอนแสดงเนี่ย ผมรู้สึกว่า ได้เข้าไปเป็นเพชร
เออ
รู้สึกว่าผมได้เดินเข้าไปแล้วก็ใน3 เดือนที่ทำการแสดง ทุกครั้งที่เข้าไปในฉาก หัวใจเพชรก็เข้ามาอยู่ในใจเรา เมื่อนักแสดง ทุกคน ก้าวเข้าไปเป็นตัวละครนั้นๆน่ะเราทุกอย่าง มันกลืนออกมาหมดไม่ว่าเราจะเป็นกลับมาที่ฉากนี้ฉาก ทุกอย่าง continue แล้วก็ เรารู้สึก ว่าเพชรเดินทางไปกับเรา
ครั้งนี้มันยากกว่าครั้ง ก่อน
โอ้ยาก ยากยากยากเพราะว่ามันมีรายละเอียดของ ความรักในแบบหลายรูปแบบมากเพราะว่ามันมีความรักแบบ คนคนหนึ่งที่รักผู้ชายคนหนึ่งเหมือนพ่อทั้งที่ไม่ใช่พ่อ อีกคนหนึ่งคือเพื่อนสนิท ที่เติบโตกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็มาทำงาน เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายด้วยกัน ก็บอก มีฟ้าสาริกาที่ อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เมื่อทุกคนเนี่ยกระโดดเข้าไปเป็นตัวละคร
แสดงว่าเรื่องนี้ครบรสเลยเนาะตัวเราเองก็แสดงออกได้ครบหมดทั้งดราม่าแอคชั่น บทบู๊อะไรต่าง
อ๋อใช่แล้วก็ต้องยิง
เออเออ
บูแอคชั่นแบบ continue กันไปผมว่า take ยาวๆอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมีความเป็นแบบหนังฮ่องกงเบาๆรู้สึก
เออ แล้วเราก็ทำเพลงด้วย เต็มที่กับเพลงด้วยเช่นกัน
เสร็จครับคือเหมือนกับว่าเพลงเองเนี่ยมันก็ ค่อยๆเดินทางไปพร้อมกับหนัง ครับ เพลงแรกเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในความบังเอิญผมเขียนเพลงนี้ให้กับชีวิตตัวเองแต่ว่ามันก็เงียบเหงาไปชนกันกับตัวละคร
เออ
ว่าบรรยากาศของหนังที่คุณเขากำลังเริ่มสร้างกันอยู่เราก็แปะมือไว้ตรงนั้น อีกไม่นานพุทธก็เขียนบทภาพยนตร์ขึ้นมาแล้วก็ส่งให้เราอ่าน เราก็รู้สึกคุณนี่เก่งมากเลยนะเนี่ยคุณเขียนได้เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้เลยเหรออะไรซึ่งมันสนุกตั้งแต่ อ่านบทแล้วอ่ะนะครับซึ่งผมก็เรียนรู้ว่าอ๋อโอเคมือปืนเขาเป็นยังไงเขาคิดอะไรเขา ถ้าผมจะแนะนำตัวว่า เราเป็นมือปืนเราจะแนะนำตัวยังไง อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็เกิดมาเป็นสุนัขของนายขึ้นมาก็รู้สึกต่ำต้อยรู้สึกว่าฉันไม่ได้มี ความหมายอะไรมากสำหรับคนอยู่ในเงามืดนะครับเป็นแค่สุนัขรับใช้นายเท่านั้นเอง อะไรแบบนั้น
ก็มีทั้งหมด4เพลงที่บอก
3 เพลงครับ
เอาไป
มีสุนัขของนายมีเพลงหนีคดี หนีคดีเกิดขึ้นตอนที่ แสดงในฉากที่ต้องหนี คดีครับมีความตั้งใจว่าอยากจะกลับไปสู่ชีวิตปกติกับคนรักแล้วในเมื่อโอกาส ทีนี้ แต่ ไอผมเองก็เอากีตาร์ไปด้วยนะ แล้วก็ ความรู้สึกของตัวละครมันเข้ามาซึมซับเราอยู่เต็มเปี่ยมแล้ว ด้วยแล้วก็มีโอกาสได้เจอกับพี่ ที่เขาเป็นอดีตมือปืนเนาะพี่เพชรวางเรียบร้อยทุกวันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะ ได้เล่าสื่อเรื่องราวประสบการณ์ในครั้งหนึ่งของชีวิตเขาเนี่ยให้เราได้ฟัง ผมเองมันเหมือนกับคนที่มัน ถ้าเป็นก้อนเมฆนะมันอัดแน่นจนเหมือนว่าฝนมันต้องตกแล้วอะไรเงี้ยครับแต่อีกวันหนึ่ง ก็เขียนเพลงนี้ขึ้นมาเลย นะครับแล้วก็ค่อยๆพาตัวเองเหมือนว่าขึ้นรถไฟขบวนนี้ไปแล้วเล่าไปเรื่อยๆพา ทุกคนขึ้นขบวนรถไฟนี้ไปเรื่อยๆ
อีกเรื่องหนึ่งก็เพิ่งรับปริญญาเหมือนกัน เป็นความภาคภูมิใจของเรา
ก็อันนี้เป็นความภาคภูมิใจอย่างมากเลย มันไม่ใช่ รางวัลทางด้านเพลงหรือในแง่ของ award หรืออะไรหรือว่า อะไร หรือ แต่มันเป็นรางวัลของคนคนหนึ่งอะรู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นดาราหรือเป็นศิลปินอะไรการได้รับปริญญาเอก มันเป็นเกียรติสูงสุดทางการศึกษาแล้วก็เป็น ปริญญาพระราชทาน ซึ่งผมเองก็รู้สึก ปลื้มแล้วก็ ภูมิใจมากอะภูมิใจมากๆที่ ตัวเอง ก็ตั้งใจ ในการทำงานมาตลอดแล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งนี้เป็นรางวัลที่บอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเหนื่อยมาสิ่งที่เราพยายามมา ที่สุดแล้วแต่มีคนเห็น แล้ววันนี้ผมรู้สึกว่า ผมขอบคุณนะ กับสิ่งที่ได้รับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่ขอบคุณแฟนเพลงขอบคุณ แฟนหนังขอบคุณทุกคนที่ยังคงให้กำลังใจ ผมในเส้นทาง ดนตรี แล้วก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปกัน
กลางกล้องนี้นะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
หรือเป็นรางวัลชิ้นใหญ่นะพี่เนาะ
มากๆครับ มากๆตอนนี้ รอ รับ แล้วก็ ท่านเสรีจุลานนท์ เรียกอะไรการ ใจผมเต้นแรงมากเลยรู้สึกว่านี่คือความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในชีวิต มันยิ่งใหญ่มากเราอยู่ต่อหน้าพระพักตร์แล้วแบบ ผมรู้สึกว่าผมได้ โชคดี
อ่ะ